แรกก็ติดแล้วครับเพื่อน เอาไม้ค้ำหน้าหลังครับจะวินล้อขึ้นครับ ดูมันจะขึ้นไหมครับ ไม้นี่มันค้ำอยู่เงี้ยครับ ก็ยกดำนะครับ พอยกดำเสร็จแล้วล้อมันจะลอย นี่ก็ยังไม่ลอยครับ สุดยังล่ะ มันดันมาลอยเลยต้องวินทางนี้ ลอยล้อพิษวินทางนู่น วินพิษทาง เดี๋ยววินฝั่ง ทางมันมาลอยยังวะมาลอยทางนี้วะ <laughs> มันต้องข้ามไปทางนู่น ยังเหลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาวินใหม่เมื่อกี้ ตรงนี้ ทางไหมทางไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเมื่อกี้ติดครับ เทดินลงครับแล้วก็ดินขึ้น ช่างพีทก็ทำการเขี่ยดินให้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นมันจะระเกะระกาไปหมดเลยครับ ก็ตักขึ้นรถส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็เขี่ยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวรถเกรดมันเกรดอีกรอบนึงครับ นี่เราก็ทำการ เดี๋ยวเอาไปใส่ดินอีกครับผมทีนี้ก็เขี่ย เคี่ยวดีกัน เขี่ยดีๆ เขี่ยก่อน ได้ประมาณ3 เที่ยวแล้วครับเที่ยวที่4เดี๋ยวช่างพีทก็ ขุดไปเรื่อยๆครับเขามา50-60 รถอย่างเงี้ยก็ได้3 รถแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับคันเดียวครับครับลุ้นกันไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบครับผมเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วก็มาทำงานกันต่อ ก็วันนี้ก็ลุยกันต่อนะครับขุดสระ ขุดเอาดินไปถมยกกระท่อมนะครับแต่ว่าสระไม่ต้องสวยก็ได้นะครับมันก็ขุด ช่างพีทเป็นคนขุดนะครับ แล้วขุดลายยาวนะครับแล้วก็จะมาขุดลายนี้นะครับก็วนมางี้ ก็เดี๋ยว ตอนนี้วิ่งได้ประมาณ10 กว่ารถแล้วครับผม รถคันเดียวครับไปเรื่อยๆรถระยะสั้นครับ ดินมันหลวมครับติดไปรอบนึงแล้วครับแต่เช้า ทีมงานเราก็มีกัน2 คนครับ ไหนหน้าอีกคนหนึ่ง รถเราตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ครับผมรถสะดุดนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร เราค่อยๆไปนะครับค่อยๆยืดยาวไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 3-4 พุ่งกีครับ ยัง คลิปนี้วันนี้ก็เปลี่ยน ล้างครับไม่ใช่ตอนนี้เราเริ่มจะล้างนะครับเพราะว่างบประมาณเริ่มถอยลง โซล่านะครับ นี่
ลืมอะไรหรือบ่ลืมทำตัวซะลืมยกคุมาเฮ้ยเอาคุมาให้เนี่ย
อ่ะพุ มันได้
นั่นน่ะกู้ขาวๆน่ะ
ใช่มั้ง
ลืมเลย ฮะ
มาเดี๋ยวถึงจังหวะนี้
มาซอยกัน
ไม่ถึงใจเนาะอันนี้ รถเป็นอ่ะ เป็นรถ
เอามาล้างครับตัวนี้เราจะไม่ เปลี่ยนนะครับล้างก่อนถ้าไม่ดีขึ้นค่อยเปลี่ยน นี่ทีมงานแล้วครับ
รู้สึกว่าเราจะถอดเยอะ
ทีมงานน้องกรุงครับทีมงานเก่า ทีนี้กำลัง มาให้กำลังใจ งออะไรไปตัวนี้ นี่มีตัวนี้นะที่ว่าเฮ้ยตัวนี้นี่ กับตัวนั้น โบยยังต้องสอดไปตรงได้มันต้องดึงออก นู่นหนึ่งเอียวออกไปตรงนั้น เอาแต่ตัวนี้ออกก็พอมันวะ
รถได้พ่วง
ไอ้คือรถใครคืออย่างดีเลยวะ
บอกเคยจอดก่อนด้วยน่ะ
เอาฟังตรงนี้ด้วยม่วนเด้อ
ยังวะ
ตุยเหี้ย ไม่ลุ้นกันนะ
ไม่รุ่นมาเนี่ย
ไม่ลุ้นตาตีเนาะ
ไหนคันไหน
อันนั้น ก็ตีหาเก็บขยะ
หาเยอะขยะนี่เนี่ย แม่คือโหดแต่ว่าเอ้าอะไรคือมาทางนี้ น็อตตัวกลางออกครับแหวนทุกตัวต้องอยู่นะครับแหวนหายตัวหนึ่งนี่งานเข้าครับ แล้วก็จะมีน็อต3ตัว นี่เครื่องสะดุดนะครับเครื่องมันจะดับ มั่ว แน่นอนนะ นี้ก็เราก็เทได้ประมาณ15รถแล้วครับ รถที่16จอดครับ ครับ
ก็ฟังบอกก่อน
<laughs> ลูกพี่ยายไปไหน ลูกพี่ยายไปไหนลูกพี่ยาย
คนหนึ่งไปทางไหนวะ
ชื่ออะไรนะลูกพี่คนนั้นไอ้อ้วนน่ะ
แดงมากๆมาเถอะเอามาเถอะครับ ครับที่นี่เลย
มือ
แค่นาเลย
มึนเหรอ ครับเดี๋ยวเราจะล้างนะครับตอนนี้เราเอามาล้าง เอาไปลื้อข้างล่างเลย
เราต้องมีครูมาวิจัยผมดิมัน
เทดูเราให้ผู้ชมดูกัน ปกติมันเป็นน้ำมันนะครับ แต่เป็นน้ำเลย
แต่นี่มันร้อนนะครับ
<laughs> น้ำเข่านะครับ รถไม่มีแรง
เปลี่ยนบล็อกเบอร์17
กด เบอร์17นะครับเมื่อกี้เบอร์
โอ้โห
เฮ้ ย น่า ต้องช่วยกันนะ
สูงคนจับไม่ได้ ลืออย่างเดียวครับอู้
อู้นี่คือ
ยาวแท้ เปลี่ยนช่างมันนี่เป็นช่างบัว
โน หลอกมือกู
คือว่างั้นเหรอ ไอ้ทิ้งใส่กี่ดินเนาะ
เฮ้ยอย่าใส่ขี้ดิน อย่าถือขี้ดินนะ
อย่าถือกี่ดินเนาะมันจิ
ล้างยากเด้
นั่นไง อู้ตากล้องกันนี่เขาจับนิ่งๆเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวมาจับเอง
จับมือสั่นโอ้
เดี๋ยวคนดูมีตาลายหมด อันนี้ครับทีมงานครับอันนี้ทีมงานตากล้องกันนี่แอคครับ
บูแล้วก็
ต้องไปดูเด้อเนี่ยถ้าแอคซ้ำนี่แล้วเนี่ย
ทีมงานแคบอยู่
อากาศเป็นไงล่ะช่างผิดอย่างนี้
การกองตันอย่างรุนแรงในคือยีได้ซื้อใหม่แล้ววันนี้
คือเบิ้ง นั่งลงค่ะ
ว่าไปนั่น นี่นะ ตันยังไง งานเข่าตากล่องกระเด็นเข่าตาเลยวะอ้าวคือไปทั้งนี้เหรอที่นี่ ไม่งานเขา ครับบูบูบวาบ
มา ละ
นี่เราก็
เฮ้ยน็อตน้อยหายไปไหนตัวนึง
เด้
ถือเดียวอย่าหายเด้อ ไหนล่าง ล่างแล้วนะ
ถือไว้ หาเพื่อนเด้อ
น้ำมันโซล่าครับล้างเลย ปกติน้ำมันเขาได้เอ้ยน้ำเขาได้บ่
มันเป็นกล่องดักน้ำไอ้ตัวนี้
อ๋อน้ำอะเป็นกองน้ำไม่ใช่กองน้ำมัน
กองน้ำมันเป็นกองดักน้ำ
บ่ให้น้ำเข้ามา
ไม่ให้น้ำเข้าเครื่องน้ำมันจะมาอยู่ในนี่ก่อน
อ๋อสมพอน้ำมันมี
เขาเรียกกองดักน้ำ
อิงล่างเพื่อให้มันสะอาดนะใช่นะ ปกติเนี่ยต้องใช้ลมเป่าไหมเนี่ย หรือว่าไง
ลมเป่านั่นแหละ
ลองเป่าดู
<laughs> เป่ามันตูด ฉี่ไม่ออกมานะ
อยากใช้หลายนะเตียง
คืออยู่
ดักฝุ่นพวกดักน้ำพวก
เมื่อกี้ลักษณะเมื่อกี้มันเป็นแดงๆนี่มันเป็นไงมันปกติป่ะ
น้ำ ไอ้แดงๆนั้นในปกติมันต้องเป็นสีฟ้า
อ๋อ ปกตินี่สีฟ้า
ปกติ
ถ้าแดงนี่ผิดปกติละ
ถึงเขาอุดมาไงเขาประเทศทิ้งตอนนั้น เขาเรียกเอามาวิจัย
อ๋อยังต้องวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์กันเนี่ยเป็นไปได้ที่ว่าเครื่องทำให้เครื่องดับ
แม่นแล้วเป็นไปได้เลยว่าเป็นกับตัวนี้แน่นอน
โอเคในวิเคราะห์เสร็จแล้วเครื่องสะดุดเป็นเพราะตัวนี้นะครับ แล้วก็หยุดซ่อมอีก2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวตั้งอีกสัก 2-3 รถก็ไปกินข้าวครับ
เอาเทเรารู้นี่ดู
ครับ นี่ไม่จอไฟตรงนี้นะนี่มีน้ำลายไปนั่นแท้
เฮ้ยใหม่ๆดอก
นี่นะ เทเราก็สะบัดนะครับเทคนิคเอ้ย
ติดมือติดมือ
เทคนิคนะครับนี่ถ้ามันถ้ายุทธงยุทธาก็ประมาณนี้ครับ
ฉุกเฉินครับพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่
นั่นนะ พรุ่งนี้ก็แล้วแล้วนะ
จีกแม่งออกไปก็ได้ตัว
อีกทำไมล่ะ
มันตันเนาะ
มันจะขาดเนาะมันจะขาด อ๋อเทกับเทบุถือ
มันไม่ค่อยอยากออกไหม
โอ้ทำหนอกมันยืดแบบนี้นี่ เมาน้ำมันเลย
พรุ่งนี้ซื้อไหมเนาะ หรือยังไม่ซื้อ
ซื้อก็ซื้อตีแต่เช้าออกไปจะ2 โมงไปซื้อ วันนี้ก็จีแล้วแล้ว อย่าเพิ่งให้มันขาดเอาใช้วันนี้ก่อน
โอ้คอก็ฉีกเลยเดี๋ยว
เนี่ยฉีกทำไมล่ะ
มันตันเนาะ
ฉีกกระห้างกันเดี๋ยวเนาะ แต่เองเอามาล้างก็โอเคแล้วมั้ง
อยู่สกปรกจังวะ
อย่างนี้ นั่น
ครีมชั้นเลิศ มันต้องไอตัวหนึ่งมานะพวกนี้เงียบต้องอีกตัวหนึ่งอยู่ แม่นบ่
ลูกพี่ใหญ่นะ
แต่อีกตัวหนึ่งมา คาร้อนคาร้อน
ทำเอาหญิง ทำเอาหญิงขึ้นหน่อยดิ อ้ำมึงอะไรมัน
มันไปไหน
เป็นต้มปลาภาษาดอก
บอกลูกพี่ถามหามันเห็น
อ๋อเก็บเททิ้งหาเอ้ย
อันเองแล้วกอบ
ลืมสต็อป
เปลี่ยนบอก
มืออะไรเพื่อนครับก็
เช็ค
ล้างน้ำมันโซล่าเสร็จแล้วก็
ของ
ใส่แหวนนะครับใส่แหวนใส่น็อตคืนที่เดิม
ให้เหมือนเดิม
ถอดออกมาแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับอย่าขาดอย่าเกิน
ใส่ให้มันเป๊ะ
ต้องใส่ให้เป๊ะนะครับ ก็ใส่น็อตเสร็จแล้วก็เรียก ต้องมาปั๊มน้ำมันขึ้นนะครับ
หนักแล้วหนักแล้ว หนักหรือเมื่อยก็ไม่รู้
หนักไหมอันนี้ ขันเข่าขันออกพี่ ต้องปล่อยแล้วเข้าเข้าออกเข้าออก
หนักแล้ว
ให้น้ำมันมันขึ้นมา
เปลี่ยนกันเนาะ อ๋อผมช่วยแยกกันเลย หนักเลยเนี่ยนี่
เดี๋ยว มันไม่เห็นมีน้ำมันออกมาเลย
มันออกปุ๊ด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 นี่ตะลมอ่ะ อัดแน่นนี่ดู ต้องเต็มท่อนี่แล้ว ติดเครื่องได้ไหมวะ ก็ติดเครื่อง
ติดเลยป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะพาแลนนั่น ติดเครื่องกันนะครับ เครื่องสะดุดนะ ผมเครื่องมันจะสะดุด ต้องแยกไปด้วย เร่งป่ะ เร่งแล้ว นี่ไล่น้ำมันนะครับแยกน้ำมัน แล้วค่อยสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับสำหรับทีนี้ก็วิธีการล้างกรองโซล่านะครับ จริงๆแล้วต้องเปลี่ยนนะครับแต่เราต้องทำงานก่อนนะครับ ทีมงาน กอบเงินนะครับ ก็เดี๋ยวตักดินต่อนะครับอีกสัก พักหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวกันแล้วครับ
เย็น
<laughs> น้ำเข่าถังน้ำมันครับ
ลูกคอมันถึงนี่ว่ะ
น้ำเข้าถังน้ำมันแน่นอนเลยนี่
ครับ เปิดมามีแต่น้ำครับรถสะดุดจักอะไรต่ออะไร
เตรียมอีกถังนึงเลยก่อน
ฮะ ครับ เปิดแล้วนี่ร้องครับผม ทำได้บ่ทำได้นะทำได้
บัวค่อยๆเอาอีกถังนึงยี่เต็มแล้วนี่ค่อยเอาอีกถังนึงซุป
ยังไม่ได้ครึ่งเลย
ยี่หาว่าอะไรอยู่
ก็นี่ อยู่นี่
มองเห็นอยู่นี่
นี่ เบิดง่ายๆดอก
โอเคโอ้โห3ถังเหรอวะยุดไม่ได้นี่
มืออุดไว้ก่อนเลยกับเปลี่ยน
โอ้เมื่อกี้มันตันยัง
ทางขี้ดินครับ
ที่ดินเลยนะโอ้เข้าไปยังได้จังหวะตรองไปไม่ได้
เต็มยัง เอาขึ้นหน่อยเถอะ
ยัง
มันตันหรอวะ
พอแล้ววะเอาถังไม้รถ
นะขี้ดินนะ
โยกรถดูเดี๋ยวก็ โยกรถ
เดี๋ยวหัวดันขึ้นเลย
ว่าดันขึ้นได้ไหม มันโหดโพด
เปิดมามันจะน้ำจักกันน้ำมันจะไหนเดี๋ยวมันรถมันจะไปติดได้ไงเนาะเอาน้ำมาใส่
นี่จะได้ซื้อน้ำมันใหม่พวกน้ำมันนี่
มันเหลือเหรอถ้าหลายโจกกันไม่ใช่น้ำมันเนี่ยมันเป็นน้ำ
นี่กะใช่ต่อบ่นี่
โบมันเสี่ยงเกินไปเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นไป
เนาะ เสียได้เนาะนี่เนาะ
เอาไปใส่รถตุ๊กๆก็ได้อยู่ <laughs> ลองมึงรถตุ๊กๆ
ไม่ตุกตุกตุกก็เต็มน้ำคือกันตุกตุกอ่ะ
นะ
น้ำก็เต็มคือกัน
เต็มไงล่ะ
โอ้ยมองดูก่อน
ครับผม
มีพื้นฐานในตัวอะไรกันง่ายทีนี้
เปลี่ยนถังน้ำมันครับ โอ้ยน้ำเข้าถังครับไม่รู้มาอีทรงไหนครับเต็มถังอะไรเนี่ย รถไปไม่ได้นะครับจีดับอย่างเดียว สรุปน้ำเต็มถังนะครับ งานนี่เจองูหลงคั่วงูเขียวครับ
ดูเชือกอ่ะ
ฮะ
ดูเชือก
งูลูกเขียกครับ
ไอ้กาลงคลองงูเชือก
ไม่ดีไม่จับหางดึงพ่อมาขอรุด
จับหางดึงคอไม่วิ่งกันเมื่อคืน
ดังเกริก ก็สรุปวันนี้เราเจอปัญหานะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่ครับซื้อมาใส่เมื่อเช้า เราก็ต้องไปซื้อใหม่ครับเพราะว่าน้ำมันเต็มถังครับ ต้องใส่น้ำมันครับ มีสองอย่างแล้วน้ำมันป่นถังไอ้น้ำป่นก็ถังไปตอนไปซื้อกับ พวกหลวงโค้งงูเขียวครับ น้ำที่ใส่ถัง
แต่มันหลายคน
โทษใครไม่ได้ แล้วเราจะไม่โทษใคร โอเคครับเดี๋ยวซื้อน้ำมันมาใส่ครับ
มันเป็นข้อผิดพลาดของเราเอง
เราไล่น้ำมันออกนะครับ พอเติมใหม่เราต้องมาแยกนะครับ แยกแล้วก็ไล่น้ำมันใหม่ ครับช่างพีทก็ทำการ ไล่ถัง มีแอร์ด้วยครับมีแอร์ด้วย แอร์ นะ ได้กระเด็นมา อันนี้ไล่น้ำมันนะครับไล่น้ำมันเก่าออกให้หมด น้ำมันโดนน้ำนะครับเพราะว่า เราซื้อกองมาใส่ใหม่นะครับ ครับวิธีการของเรานะครับไล่น้ำมันเอามือแยกไปด้วยแล้วก็เปิดไปด้วยครับ คือเทคนิคการไล่น้ำมันเวลาน้ำมันหมดนะครับนี้น้ำมันโดนน้ำนะครับพวกเราก็ไปซื้อน้ำมันมาใส่ใหม่ แค่นี้เอาพวกเราไม่อยู่หรอกครับ ครับ เรียบร้อยครับผม